กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมห่างหายกันไปนานเลยนะ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเล่นแมปเออไอที่มันเป็นกากบาทวงกลมมันนั่นนะคุณผู้ชมฮะนี่ สมมุติว่าทุกท่านผู้ชมจะเล่นเกมนี้เว้ย แมปนี้เว้ยคุณผู้ชมก็กดเข้าไปเลยฮะ ใน Roblox มันเป็นความรุนแรงมันแบบมันกากบาทใช่ไหมแล้วก็สามารถกดเข้าไปที่สีเขียวที่มันเป็นรูปสามเหลี่ยมตรงเนี้ย นี่ไง <laughs> มันเล่นได้จริงเนี่ยของใครเด้งของใครที่แบบ อะไรนะ ของใครที่ไม่เด้งก็เล่นได้แล้วนะครับผมเออมันก็ดีนะ แบบ กูเพิ่งรู้ไงว่ามันเพิ่งเล่นแบบนี้ได้ไง เออคุณผู้ชมฮะก็อย่าลืมกดเข้าไปเล่นได้เลยนะครับ นี่ฮะ โอ้โห นี่สมมติเกมนี้นี่ฮะ ไม่อยากพูดทีเลย <laughs> โอ้ยอยากจะพูดเลยว่ะไม่อะไรวะ ผมรู้สึกมันเป็น อืม อืม ไอ้กัดแจมิด เออก็ประมาณนั้นนะครับผม ใครที่อยากเล่นก็สามารถไปเล่นได้เลยนะครับผมบายบาย